จ๊ะ แกทำเพื่อนฉันนั้นเหรอ <laughs> นี่เพื่อนแกนั้นเหรอเดี๋ยวข้าจะจับโยนเลย แกทำเพื่อนฉันถึงขนาดนี้เลยเหรอ แค่ตัวแค่ แค่เพื่อนฉัน แค่คนเดียว ก็ยังฆ่าฉัน ก็กังฆ่าเลย แกถึงกับฆ่าเพื่อนฉัน ฉันสามารถระเบิดแกได้เลยตอนนี้ เพื่อนฉัน คือชีวิตคนหนึ่งของฉัน เธอทำเพื่อนฉันแบบนี้ใช่ไหม แกทำเพื่อนฉันแบบนี้ แกต้องโดนอะไรหรือเปล่าฮะ แกอยากเจออะไรกับฉันหรือไง หือ ถึงว่าแกอยากเจอจริงเหรอ อุ๊ย ใช่ ที่มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วย
ได้ประมาณเดือน เมษาแล้วก็มิถุนา เพราะท่านก็ได้เงินสดละมั้งได้ซื้อ จ่ายรถแล้วท่านน่ะมันไป
ไม่
ไปไหน
คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะจ๊ะ มี อี พี สองจ้ะ ไม่ให้ใครพากย์เสียงตรงนั้น บ๊ายบาย